สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้ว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 ฮอดซะแล้วพี่น้องนี่พี่น้อง บัวขาวกุชินาลายพี่น้อง นี่ครับ สถานที่ที่บ่าวตุ้ยคุ้นเคยดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังจัดรถพี่น้อง สถานที่มันแคบ กำลังประกาศนำหารถอยู่ นี่ครับ ระยะทางประมาณร้อยสามสิบกิโลพี่น้อง นี่ครับ รถทีมงานหมอลำแดนเซอร์เขาก็มาฮอดเลยพี่น้องเลย ครับรถฉากรถหยังก็มาแล้ว แล้วรถเวที นี่ครับ สถานที่ เป็นตะลมแห้งอยู่พี่น้องเลย จะเย็นอยู่ ลมแห้งลมมาทางหลังพี่น้อง ใครดอกลมมาทางหลังไม่มีปัญหาดอก เดี๋ยวเสพ มาเมื่อสองสามปีที่แล้วอากาศเย็นพี่น้องเอ้ยอย่างเงี้ย
รถก็เจ้าจอดตายเลย เขาไม่ได้ขับเกียร์ขับเกียร์อยู่เลยนี่คือปิดปิดอย่างเดียว เขาไม่ได้ออก
ว่ามื้อเศร้าไปแล้วที่ออก
เขาไม่ได้ไม่ได้ขยับไปเยอะ คือเขาจอดจอดขวางไว้เพิ่นเลย
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่
เออเขาเจ้าจอดเออเขาจอดไว้มาไม่น้อยเพิ่นที่ยี่ห้าปุ่น
เขาว่านะ สองขั้นนี่นะ
เออ เขาเจ้าจอดตายเลยไม่ได้ขยับไปเยอะ คือเขาสิปิดก็ปิดเลย
เขาว่าบ่
เออ
เมื่อคืนนี่ก็มาเล่นกันก็นี่บ่
แม่ คือเขาก็เล่นเขาก็ปิดเลย
ปิดเลยนะ โอเค สองขั้นนี่บ่ครับสองขั้นเลยบ่ โอเค เพิ่นว่าสองขั้นนี่เป็นท่านี่แหละเมื่อคืนนี่ก็เป็นท่านี่ เขาจอดตายหอดยิ้มหาเลย กับประมาณนี้แหละก็อยู่ดี กะเขาเอ็ดเลยขับเลย โอ้ยตาย รถครัวที่อยู่ประมาณนี้ละนี่ ได้พลมอเตอร์ไซค์ออกก่อนเดี๋ยวไปนึง รถครัวอยู่ตรงนี้ นั่นแหละ ครับที่เขานี้ครับ เนี่ยครับของมาเลยเนี่ย อะไรก็จะเป็นรถล่างบางนี้เนี่ยพอตูมมาสิอยู่บางนั่น เดี๋ยวจังว่ากัน มันสถานที่มันจำกัดแห้งแห้งแห้งจำกัดแบบโคตรพ่อมังม่วงบักแตง ดันเขามาจอดไว้อีกวะเนี่ยเขาว่าวันที่ยี่สิบห้าผมจะเอาออกไปสั่น สอง สองขั้นนี่ จนแล้วงานพอนะ บ่ได้บ่ได้ครับโอ้พ่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเจ้าจอตาแล้วเดี๋ยวขอชี้ไล่ก่อนขอชี้เจ้าจอทันละเดี๋ยวมีบางจอทันที่ดอกแป๊บนึง
หาเราก็เดี๋ยวจะจะน้อยยังเคลื่อนแค่ดอก
งาน มาพอเลือดมาทั้งสี่เลยพอเสียรถขั้วเขา นี่เนี่ย
นั่งกันนะ
ผู้นั่งก็นั่งเจ็ดเปตาดปาด
มามาเบียดกันมาเบียดกันมา เบียดกันมา ตรงมาตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาตรงมา บ่ฟังข่อยบ่ได้หรอกมันบนปอพอ ตรงมาตรงมาหักมา ตรงมาลอดมาลอดมาลอด เบียดมา ขึ้นลาตรงขึ้นลาตรง เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยเบียดซ้ายอีกเลยบ่ เออเพราะว่ามา สิบังไห้มาถอยดักมา บ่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 ถอยมาถอยมา ถอยถอยถอยตรงมาเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหักขวาหักขวาหักขวาก่อน หักขวาอีกหักอีก เออ อ่าขึ้นลอตรงบัดนี้ขึ้นลอตรงมา ปืนมาเลยปืนมาปืนมา เอาบัดนี้ถอยไปอีกถอยไปอีก มันเป็นเป็นตะหลุมหมดแหละเดี๋ยวมันเป็นตรงนี้ หักไปบัดนี้หักใส่ไป เอาโอเคเอาไป พอพอขึ้นหลอดตรงไป เลื่อนหน้าโดดตรงไปตรงไปเออโอเคหักไป นั่นแหละสวยงามไปอีก หักขวาจังหน่อย โอเคเอาเราตรงไปเนี่ยพับกระจกเขา ได้ประมาณนี้ละ มันนี่อดทนเอามันนี่ก็สถานที่ เอาครับพี่น้อง นี่ครับ งานป่าเจ้าปูบัวขาวพี่น้องกุชินาไร่เนาะพี่น้อง วันนี้วันที่สิบเจ็ดสาวน้อยลำเพลินโชว์เรามาเล่นก่อนสาวน้อยเพื่อนแพงพี่น้องสถานที่กับจำกัดพี่น้องเลย นี่ครับ เป็นไงก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยพี่น้องเด้อ มาลุ้นกันพี่น้องมาเนี่ย เมื่อคืนนี่เพิ่นเล่นเพิ่นตั้งฮอดใส่อ้าย อ้าย เพิ่นตั้งฮอดประมาณนี้บ่ฟ้อน่ะ เพิ่น เพิ่นตั้งฮอดประมาณใส่ครับ ประมาณนี้บ่ พี่น้องเอาโอเคครับ จังไดก็จะได้ให้กำลังใจกันพี่น้องทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง กุชินารายบัวขาวเนาะ อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายๆด้วยพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิด คลิปหน้าในความใหม่เนาะ ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ